สวัสดีค่ะทุกคนค่ะวันนี้มาพบกันเหมือนเช่นเคยนะคะในวันพุธที่ 21 กุมภาพันธ์ ปี 2516 ค่ะวันนี้ช่องมามี้Oscar นะคะชาวนาคนนี้มาอัปเดตราคากลางข้าวเปลือกเหมือนเช่นเคยค่ะจะบอกว่านะข้าวเปลือกเจ้าเนี่ยปรับลงอีกแล้วทุกคนค่ะนะลดลง 2-3 จังหวัดเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะแต่ข้าวเปลือกหอมมะลิเนี่ยนะคะ105เนี่ยนะมีการปรับเพิ่มขึ้นนะเดี๋ยวเรามาดูกันไล่เรียงไปแต่ละจังหวัดนะคะเดี๋ยวเริ่มรายการแรกกันเลยค่ะข้าวเปลือกเจ้านาปีนะคะ 2516/67 ค่ะจังหวัดนครสวรรค์ 12,200 บาทถึง 12,900 บาทจังหวัดพิจิตร 12,200 บาทถึง 12,600 บาทจังหวัดกำแพงเพชร 12,000 บาทถึง 12,400 บาทจังหวัดพิษณุโลก 12,000 บาทถึง 12,500 บาทจังหวัดสุพรรณบุรี 12,700 บาทถึง 12,300 บาทจังหวัดสุโขทัย 11,800 บาทถึง 12,000 บาทจังหวัดเพชรบูรณ์ 11,500 บาทถึง 12,000 บาทจังหวัดพระนครศรีอยุธยา 12,100 บาทถึง 12,200 บาทจังหวัดชัยนาท 12,000 บาทถึง 13,000 บาทจังหวัดอุทัยธานี 12,300 บาทถึง 12,800 บาทปรับลดลงมา 100 บาทจากเมื่อวานนะคะจังหวัดฉะเชิงเทรา 12,800 บาทถึง 13,000 บาทจังหวัดอุตรดิตถ์ 11,700 บาทถึง 11,800 บาทจังหวัดปราจีนบุรี 12,250 บาทจังหวัดลพบุรี 12,300 บาทถึง 12,400 บาทจังหวัดนครนายก 12,400 บาทปรับลดลงมาจากเมื่อวานนะคะ100 บาทค่ะจังหวัดปทุมธานี 12,100 บาทถึง 12,500 บาทจังหวัดนครปฐม 12,300 บาทถึง 12,700 บาทจังหวัดอ่างทอง 12,000 บาทถึง 12,200 บาทจังหวัดสิงห์บุรี 12,900 บาทถึง 13,000 บาทจังหวัดราชบุรี 12,600 บาทถึง 12,700 บาทจังหวัดกาญจนบุรี 12,500 บาทนะคะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูรายการต่อมาเลยค่ะข้าวเปลือกหอมมะลินะคะนาปี 2516/67 ค่ะจังหวัดสุรินทร์ 12,400 บาทถึง 15,000 บาทค่ะจังหวัดนครราชสีมา 14,500 บาทถึง 15,200 บาทปรับเพิ่มขึ้นมานะคะ200 บาทจากเมื่อวานค่ะจังหวัดอุบลราชธานี 14,300 บาทถึง 15,400 บาทจังหวัดศรีสะเกษ 14,500 บาทถึง 15,700 บาทจังหวัดบุรีรัมย์ 14,400 บาทถึง 15,000 บาทจังหวัดร้อยเอ็ด 14,000 บาทถึง 14,500 บาทจังหวัดมหาสารคาม 14,500 บาทถึง 14,900 บาทจังหวัดยโสธร 14,500 บาทถึง 15,000 บาท ต่อมานะคะจังหวัดชัยภูมิ 14,000 บาทถึง 15,500 บาทจังหวัดอำนาจเจริญ 14,400 บาทถึง 15,800 บาท ต่อมาค่ะจังหวัดอำนาจเจริญจังหวัดนครพนมนะคะ 14,000 บาทถึง 15,200 บาท จังหวัดสกลนคร 14,000 บาทถึง 15,000 บาท จังหวัดกาฬสินธุ์ 15,000 บาทถึง 15,200 บาท จังหวัดขอนแก่น 14,300 บาทถึง 15,100 บาท จังหวัดอุดรธานี 14,300 บาทถึง 15,100 บาท จังหวัดเชียงราย 13,500 บาทถึง 14,700 บาท จังหวัดหนองบัวลำพู 14,400 บาท จังหวัดหนองคาย 14,000 บาท จังหวัดมุกดาหาร 15,000 บาท จังหวัดเลย 12,000 บาทค่ะ ทุกคนคะรายการต่อมานะเป็นรายการที่คงที่นะคะ คงที่มานานแล้วด้วยนะคะสำหรับข้าวเปลือกหอมมะลินะคะในภาคเหนือตอนล่างค่ะทุกคนดูภาพประกอบได้เลยนะคะ รวมทั้งข้าวเปลือกปทุมธานีนะคะ2วันแล้วยังไม่มีการปรับเพิ่มขึ้นหรือลดลงแต่อย่างใดนะคะ ขออนุญาตนำเสนอด้วยรูปภาพนะคะ ทุกคนค่ะดูภาพประกอบได้เลยค่ะ และก็2รายการสุดท้ายนะคะข้าวเหนียวค่ะข้าวเหนียวเมล็ดยาวเมล็ดคละนะคะทุกคนค่ะยังคงที่นะ ไม่มีการปรับเพิ่มขึ้นหรือลดลงแต่อย่างใดทุกคนดูภาพประกอบได้เลยนะดูตามนี้ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะทุกคนค่ะขออนุญาตจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ค่ะ แล้วพบกันคลิปหน้านะทุกคน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะคะ ช่องมามี Oscar ชาวนาคนนี้อัปเดตราคาข้าวทุกวันค่ะนะคะไล่เรียงกันไปเนาะเราจะตามกันไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่านะคะจะถึง 18,000นะคะนะยังไงนะคะ อย่าลืมกดติดตามไว้ ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆนี้จากกรมการค้าภายในขอขอบพระคุณอย่างสูงค่ะ แล้วพบกันคลิปหน้านะคะทุกคนค่ะบ๊ายบายขอบพระคุณทุกคนมากค่ะ